สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เต็นท์ คิงคองบิ๊กคาร์ กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสต็อกกันใหม่ๆเลยคันนี้เพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆกันเลยสดๆร้อนๆกันเลยคันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะเดี๋ยวผมขอแชร์สักครู่นะครับผม วันนี้เรามากันยามเย็นเนาะมากัน4 โมงนิดๆเกือบๆ5 โมงนะครับผม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะแชร์ลงกลุ่มก็ได้นะครับผมหรือแชร์หน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาย้ำกันก่อนว่าเต็นท์เราเนี่ยอยู่กันที่ไหนนะครับอยู่กันที่เส้นถนนเอกชัยนะครับผม ติดกับแมคโครนะหรือลูกค้ามองสัญลักษณ์โลโก้ง่ายๆกันเลยนะนี่ครับผม มีรูปคิงคองนี่ครับด้านนี้เลย เห็นชัดเจนครับ มองหาง่ายครับเลยแมคโครมาถึงร้านเราเลยครับผม นี่ครับผมเห็นชัดเจนนะ วันนี้เราก็มาอัปเดตสต็อกกันนะครับผมนี่วันนี้รถเข้ามาใหม่ๆเลยคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4J นะเป็นรุ่นตอนเดียวนะครับผมคันนี้เป็นตอนเดียวนะแล้วก็มาพร้อมตู้ทึบแบบนี้นะครับผมนี่ แถมให้ลูกค้ากันฟรีๆเลยนะมาสภาพนี้เลย จดลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาพร้อมแม็กคู่หน้านะนี่ตัวนี้ นี่เพิ่งลงมาเลยนะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลย คือให้ลูกค้าเห็นกันเลยว่าเราเนี่ยซื้อรถมีคุณภาพแน่นอนนะครับผมเฮียเราจัดซื้อรถมาแต่ละคันเนี่ยสวยๆนิ่งๆกันเลยนะครับผมนี่คันนี้ผ่อนสบายๆนะครับผม 8,000 กว่าบาทเองคันนี้ 8,000 บาทนะครับผมในเรทฟรีดาวนะ 8,000 บาท เป็นรถปี 2016 นะครับผมคันนี้ เลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 เกือบๆ 60,000 แล้วกันเกือบๆ 60,000 นะ ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะกับรถปี 2016 นะ 16 17 18 19 20 21 5 ปีเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยใช้แค่ ปีละ 10,000 โลเองนะนี่ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคันนี้นะ นี่ ดูด้านหน้ากันได้เลยนี่ด้านหน้าสวยๆครับนี่อาจจะมีริ้วรอยอาจจะมีฟงฝุ่นมาบ้างนะนี่พอรถเพิ่งลงมาเมื่อกี้เลย นี่มากับตาโตโยต้าสวยๆแบบนี้ไฟหน้าใสๆแบบนี้นะนี่โคมใหญ่ๆแบบนี้นะนี่แล้วก็มี สัญลักษณ์นี่ครับผม Hilux นะครับผมนี่ Hilux Revo นะ สวยมากครับผมด้านล่างกระจังด้านล่างนะนี่ป้ายทะเบียนสวยมากด้วยนะ สวยครับแล้วบอกแล้วคันนี้พิเศษเลย คันนี้ตู้เนี่ยใหม่มากๆนะครับผมใหม่มากๆเลย ตู้เนี่ยรับประกันเลยใหม่มากๆครับเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาเปิดให้ดูว่าตู้ใหม่ไม่ใหม่นะ เนี่ยดูครับผม ใหม่มากๆเลย นี่ ถือว่าคันนี้เนี่ย น่าใช้มากๆเลยนี่ดูครับ ตู้นี้ใหม่มากๆครับคือเราแถมไปกับลูกค้าเลยนะนี่ ไม่มีรอยบุบหรือปะอะไรมาทั้งนั้นนะครับผมนี่ สวยๆครับบอกได้เลย สวยมากสวยมากครับ อ่ะเดี๋ยวไปด้านหน้าเดี๋ยวผมไปเปิดภายในรถให้ดูดีกว่า ครับผมตัวนี้ก็มากับเกียร์ธรรมดานะครับผม มากับเกียร์ธรรมดานะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็นี่ครับจะเป็นแอร์ระบบ manual นะ นี่แล้วก็เครื่องวิทยุนะครับผมเครื่องฟังนี่ก็ปกตินะสามารถฟังได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับผมนี่ นี่ครับผมเบาะหนัง สวยๆนะเป็นเบาะหนังนะไม่ใช่เบาะผ้านะครับผมนี่ เบาะหนังเนี่ยคือมันมีผลดีอย่างหนึ่งก็ดูแลรักษาง่ายนะครับผมไม่ใช่เบาะผ้าเนาะเวลากินอะไรเลอะเทอะเปียกหรือบางทีเป็นเบาะผ้ามันก็จะชื้นนะครับผมมันก็จะเหม็นอับนิดนึงแต่เป็นเบาะหนังเนี่ยมันก็โอเคนะแล้วก็หนังนุ่มมากๆเลยนะ บอกได้เลยว่าหนังนุ่มมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาดู ห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าเนาะ นี่ครับผม ห้องเครื่องนะ อันนี้อาจจะเลอะมอมแมมกันบ้างนะครับผมเพราะรถเพิ่งมาแบบนี้เลยนะรถเพิ่งลงมาแบบนี้เลย นี่ ตัวนี้ก็มี ABS มาให้แล้วนะนี่มี ABS มาให้แล้ว ความปลอดภัยนะไม่ต้องห่วงครับผม หลักๆเลยความปลอดภัยของผู้ขับขี่เนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมนี่ ดูครับคานหน้าเดิมๆนะครับผม จุด อาร์คอะไรนี่ยังอยู่เดิมๆครบๆครับแผ่นพงแผ่นเพจ น็อตแผ่นเพจน็อตเดิมนะครับผมนี่ ตัวฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงเช็คดูได้ครับผมนี่เราจะซื้อรถมาก็สภาพนี้เลยนะเราไม่มีมาเก็บงานเพิ่มนะเก็บงานเพิ่มของเราในที่นี้ก็คือล้างให้มันโอเคแล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้านะ นี่ ดูตะคงตะเข็บเดิมๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาบอกราคากันดีกว่านะคันนี้เรายังไม่ได้บอกราคาเลยนะ คันนี้เราก็มากับแคมเปญนะว่าอะไรนะ ถูกสุดสมุทรสาครใช่ไหมนี่คันนี้ราคา 399,000 บาท มากับรถตอนเดียว Toyota Hilux Revo นะครับผม 2.4J นะ รถปี 2016 นะครับผมเลขไมล์แค่ 59,000 นะครับผมกับราคา 399,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 บาทเองครับผมนี่ เป็นไงครับถูกใจกันไหมเอ่ย
อ่ะเดี๋ยวเราย้อนไปดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ
อ่ะ
ช่วงล่างแล้วก็ยางหลังล้อหลังกันสักหน่อยนะครับเมื่อกี้เราข้ามกันไป อ่ะเรามาดูกันนะฮะ
ไปดูครับผม
ล้อนะครับเป็นล้อ กระทะนะครับนี่ล้อกระทะผ่านะครับ
นี่มาพร้อมบรรทุกแล้วล่ะคือมาพร้อมบรรทุกแล้ว
ยางมิชลินยอดฮิตนะครับ XCD นะครับ ตัวนี้จะเป็นยางขนาด225นะครับ
ทับ75ครับ
ขอบ14นะครับสำหรับ
ใช่
ล้อหลังนะครับ
ยางดีนะมิชลินนี่ถือว่าเขาใช้กันเยอะมากๆเลย
เป็นทรงนิยมแล้วกันนะครับสำหรับรถบรรทุก
ใช่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านล่าง
ก้มดูด้านล่างนิดนึง
ด้านล่างเดิมไหมเรามาดูกันนะครับ เดิมๆนะครับ นะสภาพสวยนะครับ อันนี้เลอะนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวทางเราทำความสะอาดก็แจ่มว้าวนะครับบอกเลยว่าเดิมๆเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับคือเรา เข้าใจได้เลยว่ารถเจ้าของเก่าอะครับเขาไม่ได้ทุกหนัก
ใช่
เขาไม่ได้ทุกหนักรถไม่โทรมนะครับ แค่นั้นเองนะครับหลักๆ
แล้วก็วิ่งมาเยอะด้วยอย่างที่บอกคันนี้
ทางร้านเราการันตีใหม่แท้นะครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีคุณปีชาด้วยนะครับสวัสดีคุณพลอยด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผมทุกคนเลยคนที่เข้ามาดูเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ อ่ะ นี่แต่เสนอเลยว่าคันนี้ตู้ใหม่มาก ตู้ใหม่มากแล้วก็รถใหม่มากๆคันนี้แล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับคันนี้ ย้ำกันอีกทีราคา 399,000 บาทครับผม
ใน แบรนด์โตโยต้านะครับราคา
ราคานี้เนี่ย
399,000 บาทถือว่าถูกมากนะครับ
โอ้โหถูกมากๆนะ
สำหรับรถโฉมใหม่ๆอย่าง Revo แบบนี้นะครับ 2.4J
หาไม่ได้แน่นอนราคานี้
นี่ครับบอกเลยว่าที่อื่นเนี่ย 400,000 บวกๆต้องมีนะครับ
ใช่ใช่
เราไม่เอาครับเรา399พอแล้วนะครับ
ใช่เนาะยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมขายราคานี้แหละครับผม
โปรนู่นนี่นั่นเราไม่มีนะครับแต่เรา
แล้วขายราคานี้เลยเนาะ
มุ่งเน้นให้ลูกค้าผ่อนถูกนะครับ
ใช่ ลูกค้าท่านใดเนี่ยสามารถสนใจสามารถเข้ามาสอบถามกันได้เลย หรืออยากเข้ามาดูรถจริงก็สามารถขึ้นมาดูรถที่เต็นท์เราได้เลยนะครับผมเต็นท์เราเปิดขายทุกวันนะครับผม เปิดขายทุกวัน
ไม่มีวันหยุดนะครับ
ไม่มีวันหยุดนะ บอกได้เลยไม่มีวันหยุดแต่ถ้าสมมติจะมีวันหยุดก็จะแจ้งในเพจนะครับผมมาแต่หลักๆแล้วไม่มีวันหยุดเลยขายทุกวันเลยนะครับผม
เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้สนใจก็ลองมาดูมาชมกันนะครับ แอดเบอร์ก็ได้นะครับจะไลฟ์สดขอดูจุดไหนเป็นพิเศษแจ้งได้นะครับถ้าไม่สะดวกมานะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันได้เลยนะครับ
พิมพ์เข้ามาหรือเข้ามาแล้วก็บอกเลขป้ายทะเบียนก็ได้ ว่าอยากดูคันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทางเราเนี่ยก็จะส่งรูปคันนี้ให้ดูเบื้องต้นนะครับผม
นะครับ
หรือชอบคันไหนบางทีเจอในไลฟ์สดเราไลฟ์สดกันเยอะนะครับผมเราไลฟ์สดกันเยอะนะบางทีลูกค้าชอบคันไหนเนี่ยให้ดูป้ายทะเบียนไว้แล้วก็พิมพ์มาหาเราได้เลยว่าอยากดูรถรุ่นนี้ป้ายทะเบียนนี้นะขอดูภายในหรือ body รอบๆนะครับผมสามารถทักเข้ามาในเพจนะครับผมในเพจได้เลย
นะครับ เป็นไงนะครับสวยๆแบบนี้นะครับตู้ใหม่ๆราคาถูกๆนะครับล้อหน้าล้อหลังนะครับล้อแม็กแต่งข้างหน้าล้อหลังกระทะผ่า
ใช่
XCD
ใช่
มันเป็นอะไรที่แบบว่า
คุ้มค่ามากๆกับราคานี้
นะครับสุดแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ แนะนำเลยนะครับชี้ช่องทางอาชีพนะครับออกไปนะครับไปวิ่ง เคอรี่วิ่งร่วมนะครับแฟดอะไรต่างๆได้สบายๆ
แล้วสีนี้เนี่ยสีนี้พวกซับเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วนะสีขาวเนี่ย
แล้วก็สีขาวมาตรฐานรถปีไม่ลึกเกินไปนะครับบอกได้เลยว่าวิ่งได้แน่นอนนะครับ
ใช่คือออกรถจากทางเราไปเนี่ยสามารถวิ่งงานได้เลยนะไม่ต้องไป อะไรนะเหมือนไปต่อพวก ตู้เพิ่มหรือทำเอกสารนะครับผมทางเราจัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยครับออกรถจากเราตอนเช้าเนี่ยไปวิ่งงานได้เลย
เอกสาร ใช่ครับเอกสารเราแจ้งลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปเดินขนส่งเอกสารวุ่นวายปวดหัวนะครับ
ใช่ เสียเวลาอีก ใช่
หางานอย่างเดียวพอนะครับเอกสารเราดูแลให้นะครับ
ใช่ นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตอนเดียวเราก็มีมาเข้ามาเยอะๆแล้วอ่ะเดี๋ยวแวบให้ดู
เบ็ดเสร็จเนี่ยบอกเลยว่ามีประมาณ5คันนะครับสำหรับรถตอนเดียว
อ่ะ เดี๋ยวแวบให้ดูคันนี้นี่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 ครับนี่จอดคันนี้เลยนี่
ใครอยากรู้นะครับ
นี่ สวยๆเลยคันนี้ปี 2020 นะ เป็นตอนเดียวปี 2020 นะครับผมคันนี้
สวยๆนะครับดูโฉมหน้านะครับใน
นี่
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีคลิปถ่ายออกมาอยู่แล้วเนาะ
ไว้เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับคันนี้ เครื่อง 2008 นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ คอกเหล็กเสริมเลสนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ
แล้วคันนี้นะบอกได้เลย
เป็นเพลาลอยนะครับ
ช่วงล่างจัดเต็มครับมาเพลาลอยมาครบหมดแล้วช่วงล่างอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องเนี่ยแวบดูข้างล่างให้ดูนิดนึงนะอันนี้
นะครับเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยนะฮะ
นี่ครับผมบอกได้เลยว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยจัดเต็มแน่นอน
ดูแหนบนะครับดูโช้คนะครับ
นี่ สไตล์เดิมๆเราก็มีนี่ครับผมสไตล์นี้เราก็มีนะ
เดี๋ยวถ้าใครอยากดูคันนี้คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ
คอมเมนต์กันมาได้เลย อยากดูคันนี้
นะ
หรือออปชั่นคันนี้คันนี้เป็นเครื่องยนต์
แต่
2.8 นะ
ราคา 500,000 กว่าบาทนะครับบอกไว้แค่นี้ใครอยากดูชัดๆเจาะจง ทักมาหาเรานะครับไว้เดี๋ยวเรา
ปี 2020 นะคันนี้เนี่ย
พาดูนะ
เลขไมล์แค่ 20,000 เองนะ ปี 2020 นะครับผมเราอุบไว้ก่อนว่า 500,000 กว่าบาทนะ 500,000 กว่าบาท
มีคันไหนอีก พาไปดูกัน
อ่ะ
ตอนเดียว
ตอนเดียว
พามาดูกันแวบๆนะครับแวบๆแวมๆนะครับ
ตอนเดียวนี่ครับก็มาคันนี้
อันนี้ก็
คันนี้ก็น่าใช้นะบอกได้เลย
ปีใหม่ผ่อนถูก
คันนี้ผ่อนถูกมากๆครับคันนี้เป็นตอนเดียวเป็น มิตซูบิชิไททันนะครับผมเครื่องยนต์ 2.5 นะเป็นรถปี 2019 นะครับผมคันนี้ เป็นรถปี 2019 คันนี้ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับผมนี่ราคาเท่าคันรีโว่เลยนะราคาเท่าคันรีโว่คันแรกเลยนะตู้ทึบอ่ะ
แต่อันนี้จะเป็นแบรนด์มิตซูนะครับ
แต่คันนี้จะเป็นแบรนด์มิตซูแล้วก็ได้ปีใหม่กว่านะตัวนี้เป็นปี 2019 นะครับผมนี่ แล้วก็ลูกค้าไม่เห็นนะ ด้านหลังเนี่ยไม่มีตู้ทึบไม่มีคอกนะลูกค้าสั่งเราได้เลยเราแถมให้ลูกค้าฟรีไปเลยครับผม
นะครับ ไม่บวกเพิ่มนะครับขายเท่านี้ไม่บวกเพิ่ม
ลูกค้าท่านใดเนี่ย ใช่ อยากได้
จะใส่ตู้ใส่คอกสูงเท่าไหร่บอกนะครับ
ตู้ทึบหรือคอก ใช่บอกเราได้เลยนะครับผมว่าอยากได้คอกหรือตู้ทึบหรือตู้เนี่ยอยากได้สูงเท่าไหร่สามารถสั่งเราได้เลยนะครับผมทางเราจัดการให้ลูกค้านะแถมเลยนะแล้วก็เราไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมราคาเดิมนะ 399,000 บาท ราคาเดิมไม่มีเก็บเพิ่มครับผม
เราไปดูอีกมีคันไหนอีกครับ
ไป
สวัสดีนะครับคุณอัมลี ปิ ลอยิงนะครับ เดี๋ยวนะ จะมีเป็นตู้นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันของ Revo นะครับ
ตัวนี้ก็ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
สวัสดีครับคุณไพจิตรนะครับสวัสดีครับ
นี่คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่เหมือนกัน
ดูนะครับ
ใช่ไหม
นี่เห็นไหมหน้าใหม่ๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับหน้าใหม่ๆ นะครับ
อ่ะคันนี้เข้ามาใหม่เหมือนกัน
นะครับ
นี่ ดูเป็นไงครับ
นี่ดูแม็กดูสีแม็ก
แม็กใหม่ยางใหม่นะนี่ดู
เหมือนเป็นลูกครึ่งนะครับเวลกับ GE นะครับสีแบบนี้
นี่สวยมากๆเลย
น่าจะเป็นกระแสใหม่
เขาเรียกว่า สวยอะแต่คือสวยแน่นอน
สวัสดีครับคุณ XYZ นะครับสวัสดีครับ
แม็กใหม่ยางใหม่นะครับผม นี่แล้วก็มาพร้อมตู้ทึบแบบนี้นะตอนเดียวที่ร้านเราเนี่ยทุกคันนะทุกคันเราแถมฟรีๆให้กับลูกค้ากันเลยนะครับผม
จริงๆมี D-Max ตอนเดียวอีกคันหนึ่งนะครับเครื่อง 3,000
เป็นเครื่อง 3,000
แต่ตอนนี้ไม่
ไม่อยู่นะครับผม
เอาไป service ข้างนอก
ใช่เอาไป service นะ
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับ
โอเคครับผม ลูกค้าท่านใดเนี่ย ที่สนใจนะรถกระบะตอนเดียวนะครับผมหรือ รถกระบะแคป4ประตูทั้งเตี้ยและสูงเรามีครบคันครับบอกได้เลยนะเรามีให้ลูกค้าครบคัน อยากได้แบบไหนให้บอกเราได้เลยนะหรือจะเป็นรถเก๋งอีโก้คาร์เก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่เรามีให้ลูกค้าหมดหรือจะเป็น7ที่นั่ง เรามีให้ครบเลย บอกได้เลยว่าสต็อก
นะครับอยากได้แบบไหนก็
รถเราเนี่ยมีมากกว่า200คันนะบอกได้เลยนะ หรือลูกค้าขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่เจอรถนะก็บอกเราได้นะเพราะเรามีบริการจัดหารถให้กับลูกค้านะครับผมตามความต้องการของลูกค้าเลย อ่ะ
สวัสดีนะครับคุณแก้วนะครับ
ครับสวัสดีทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูแล้วก็ขอขอบคุณนะ ลูกค้าทุกคนที่ดูยันจบไลฟ์เนี่ยครับผมขอขอบคุณมากนะครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าเราจะมาไลฟ์สดเป็นรุ่นอะไรแล้วกัน โอเคครับผมงั้นขอลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ